Welcome to SUTLIB Arcade กิจกรรมเปิดบ้านจากหอสมุดวังท่าพระต้อนรับเปิดเทอมใหม่ในวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอเชิญชวนทุกคนมารู้จักพื้นที่แห่งการเรียนรู้อย่างไร้ขอบเขต พื้นที่ที่จะสนับสนุนทุกความฝันและจินตนาการสู่ความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด ณ หอสมุดวังท่าพระ มหาวิทยาลัยศิลปากร และที่สำคัญพลาดไม่ได้กับเกมแห่งมิตรภาพ สาระและความสนุกอย่าง Blooming Bingo ก้าวแรกที่ทุกคนจะได้พบกับขุมทรัพย์ และก้าวสำคัญที่จะคอยอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงทรัพยากรสารสนเทศอย่างเว็บ โอ แพค ผ่านเกมที่แสนจะคุ้นเคยอย่างบิงโก เพราะตัวจริงไม่บิงไม่ได้แล้ว ต่อกันด้วย Friendship Photo Hut พบกับแหล่งเรียนรู้ออนไลน์อย่างคลังสะสมศิลปกรรมคลังที่สะสมผลงานชิ้นโบแดงจากการประกวดหลายเวที ทั้งการประกวดศิลปกรรมแห่งชาติ การประกวดศิลปกรรมร่วมสมัยของศิลปินรุ่นเยาว์ การประกวดศิลปะเครื่องปั้นดินเผาแห่งชาติ ที่จะมาสร้างแนวคิดและสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคน ผ่านเกมจับผิดภาพ เกมชิ้นโบแดงที่พี่ห้องสมุดร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อน้องๆทุกคน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ พี่ห้องสมุดยังมีเหรียญให้น้องๆ ตามหาเพื่อสะสมกันต่อพบกับเกม Knowledge Collect เรียนรู้พื้นที่บริการของห้องสมุด ผ่านการล่าเหรียญสมบัติที่หากสะสมครบทุกจุด คุณคือแฟนตัวยงของห้องสมุดวังท่าพระ นอกจากเกมต่างๆ ที่พี่ห้องสมุดกล่าวไปนั้น ยังมีฐานต่างๆ ให้กับน้องๆ ได้ทำความรู้จักพื้นที่แห่งนี้ให้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำการใช้เครื่องยืมคืนอัตโนมัติ และการกระซิบบอกบริการต่างๆ ที่อยากให้มีในห้องสมุดเพิ่มเติม พร้อมลุ้นรับของรางวัลมากมายกว่า สามสิบ รางวัล ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็ก หกหก หรือเด็กรุ่นไหน พี่ห้องสมุดแจกหมดไม่สนคณะใคร ใครถ่ายรูปบรรยากาศงานแล้ว อย่าลืมติด แฮชแท็ก เอส ยู ที Lift Arcade มาอวดกันด้วยนะ Ready Set Go!